ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านที่ผมอยู่พวกเราทีมฟิจิตนะครับผมสำหรับครั้งนี้เราอยู่การแข่งที่ร้านจวดนะผมเป็นคู่ระหว่างทางฝั่งซ้ายนะฮะ Carrot เล่นโดยคุณกุ้ยช่ายนั่นเองนะครับผมส่วนทางฝั่งขวานะผมทาฟาก้ารอฮะเล่นโดยไอซ่านะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเอฟเฟกต์กันสักนิดนึงนะครับผมสำหรับ Carrot นะครับผมก็ Active Main ฮะ turn ละครั้งครับผมถ้าหากว่ามี Mink Type นะครับผมอยู่บนสนามนะครับผมที่เป็น character นะฮะสามารถ rest อ่า character ของอีกฝั่งที่มีค่า cost ห้าหรือต่ำกว่าได้นั่นเอง นะครับผมส่วนทาฟาก้ารอฮะจาก อ่า เอส ที สามกัปตันนะผม turn ละครั้งฮะ main นะครับผม Active Main นะฮะลบสามด้งครับผมทำการ ดีดนะครับผม character cost อ่าขออภัยครับที่มี power สามพัน หรือต่ำกว่าหนึ่งใบกับใต้กองนั่นเองฮะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นี่เป็น meta ที่สามารถโค่นสีดำได้นะครับผมสำหรับทาฟาก้ารอส่วน Carrot เองก็ถือว่าฮอตฮิตพอสมควรนะเพราะว่า ก็มีท่าจับแช่แรงๆอยู่นะครับผม ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่า สำหรับ matchup นี้ใครเป็นผู้ชนะกันนะครับผม นี่ก็เลือกไปก่อนหลังฮะเปิดมาครับผมทางฝั่งไอซ่าได้บุกทีหลังนะผม นี่ครับผมจังหวะนี้ก็ เปิดมือห้าใบฮะ ไอซ่า mulligan อย่างไวเลยครับผม ไม่รีไม่รอฮะ ส่วนทางฝั่งกุ้ยช่ายฮะ เหมือนกำลังคิดอยู่นะครับผม แต่ว่าจากทรงแล้วน่าจะคีปนะครับผม อ่ะวางเลือดเลยฮะ แน่นอนฮะ Carrot ฮะ สีเดียวฮะสีเขียวฮะลายผ้าครับผม และเริ่มเกมได้เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายฮะหนึ่งด้วย active ฮะลงมาเป็นวันด้าครับผมเอฟเฟกต์วันด้าฮะ on play เปิด top ห้าใบครับผม เอา Mink Type หนึ่งใบที่ไม่ใช่วันด้าครับขึ้นมือฮะเอาขึ้นมาเป็น Carrot ซูรองฮะ cost ห้าเคาน์เตอร์สองพันฮะ และผ่าน turn เลยฮะผมกับเข้า turn ทางฝั่งของไอซ่าครับผม สองโด active ครับ และ เหมือนจะไม่มีอะไรลงหรือเปล่าฮะแล้วผ่าน turn เลยฮะกับเข้า turn ทางฝั่งของพิกุช่ายครับผม สามโด active ครับ และลายสามเป็น stage ก่อนเลยฮะ แล้ว skill stage นะผม rest ตัวเองฮะ active หนึ่งด้งครับผม มีการพูดถึงเอฟเฟกต์ stage เล็กน้อยฮะแล้วก็ติดหนึ่งด้งให้ Carrot ฮะปวดออกหกพันนะผมขอขอเคาน์เตอร์สองพันฮะติดขัดในหนึ่งขออภัยด้วยครับผม มาถึงก็เล่น stage นะฮะ แล้ว take เลือดไปฮะ life เหลือสามฮะแล้วผ่าน turn เลยฮะ สำหรับโซนะครับผม Active Main สามารถที่จะถ้าหากว่าดีเป็นมิงนะครับผม สามารถที่จะเอาด้งที่ rest อยู่หนึ่งใบมา Active ได้ฮะ แล้วก็อีกมีเอฟเฟกต์นะครับผมตอนจบ turn สามารถที่จะ มิงท้ายหนึ่งตัวนะครับผม set active ได้ฮะ แล้วจังหวะนี้ไอซ่าฮะทาฟาก้ารอหวดไปฮะทางฝั่งพิกุชัย take ไปแล้วลงมาเป็นไอครับผมเอาด้งมา rest หนึ่งใบครับผม และลบด้งฮะเก็บวันด้ากลับเข้าใต้กองครับผมแล้วลงมาเป็นตัวของซาจิกับเพนกวินฮะ แล้วด้งไม่ถึงสี่ฮะเอาด้งมา rest สองใบฮะ ด้งกลับไปอยู่ที่สี่ฮะสำหรับไอซ่าฮะ เรียกได้ว่า ทำบอร์ดแบบสวยงามฮะเข้า turn ทางฝั่งพี่กุชัยลงมาเป็นเพรโดฮะ แล้วจับไอ rest ครับผมกดเอฟเฟกของโซฮะ active ขึ้นมาหนึ่งด้งฮะและ เจ็ดพัน ไปที่ไอฮะ มีการถาม skill ของเพรโดนิดนึงนะครับผมเพรโดฮะมี skill เป็น blocker แล้วก็ on เค โอ นะครับผมสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับผมระหว่างจับด้งอีกฝ่ายนอนนะครับผมหรือว่าจะเลือก rest เอ่อขออภัยฮะเลือก เค โอ character rest ของอีกฝั่งที่มีค่า cost หกหรือต่ำกว่านั่นเองฮะ อาจจะอธิบายเอฟเฟกต์ยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเป็นของใหม่พอสมควรนะฮะ และน่าจะผ่าน turn เลยฮะกับเข้า turn ทางฝั่งไอซ่าฮะ เรียกว่าปล่อยทิ้งไปเลยครับเพราะว่า น่าจะ ซื้อมือมากไปนะครับผม ขวดมาตั้ง เจ็ดพัน นะขอมือสองใบกันเลยทีเดียวฮะ ถาม skill เบื้องต้นนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อันตรายฮะเพโดรฮะ เพราะว่าขอแค่ on เค โอ ฮะจับบล็อกก็ใช้ได้นะครับผมแล้วลงมาเป็นมิสออซันเดย์ฮะ ได้ดงมา rest ฮะ และได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบด้วยฮะ เพราะว่าดงตามที่กำหนดไว้นะครับผม แล้วยังไงต่อโอ้ลงมาเป็นโอทามะครับผม on play ฮะลด power เพโดไปฮะลบสามต้นจากเอฟเฟกต์ทาฟาก้ารอฮะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์บล็อกครับผมโดนดีดกลับเข้ากองไปฮะ แล้วเลือกลงเป็นตัวอะไรฮะ สามารถลากมือได้ฮะ โอ้โหแล้วลงมาเป็นเลจูฮะ มือห้าใบต่ำกว่าฮะจั่วสองครับผม แล้วด้งตามแน่นอนฮะ โอ้โห แล้วซาจิเพนกวินหวดก่อน ห้าพัน ฮะพี่กุชัย take ไปแล้วเป็นสามครับแล้ว leader เคาะตามมา ห้าพัน ฮะ ได้มาเป็น Carrot ครับผม แล้วผ่าน turn ฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายฮะ โอ้โห ทางฝั่งไอซ่าฮะ เรียกว่าหูบมา บอร์ดเต็มนะฮะ แบบนี้เหนื่อยอยู่นะผมพี่กุ้ยช่ายฮะ จะต้องค่อยๆ control ให้ได้ฮะ ยังไงดีครับผม แล้วคิดแป๊บหนึ่งฮะ แต่บนมือเหมือนจะมี Carrot อยู่นะครับผม น่าสนใจฮะ อ่า เราลงมาเลยครับผม จับทางฝั่งซาจิเพนกวินแช่ไปฮะ กดเอฟเฟกของ stage ฮะ active ดึงด้งครับผม จากด้งที่นอนอยู่ฮะ แล้วกดเอฟเฟกของ Carrot ฮะ มีมิงบนสนามฮะ จับเลจูนอนครับผม และ แปดพันไปที่เลจูเลยฮะ ขอสี่พันนะผม ไอซ่ารักหรือเปล่าฮะ โอ้ แต่แบบตะกี้ เหมือนจะถือเคาน์เตอร์สองพันแค่ใบเดียวฮะ จากที่ sap การ์ดตะกี้นี้ไปฮะ โอ้ ถ้าหากว่าให้สองใบนี่อาจจะคุ้มอยู่ฮะ อือหือ แต่ว่า ถ้าตะกี้การ์ดนี่อาจจะขอสักสามใบเลยทีเดียวฮะ เข้า turn ทางฝั่งของไอซ่าครับผม สำหรับ Carrot นะครับผม พอมีค่า power อยู่ที่ หกพัน ฮะ เท่ากับว่า ขอใบลด สามพัน ก็จะโอเคแล้วผม แล้วเอาตัวของ Miss All Sunday เคาะก่อน ห้าพัน ครับผม ขอเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน ฮะ ให้ Carrot มาเลยฮะ โอ้โห ของดีจัดแล้วฮะ ทั้งช่วย control ได้ทั้งการ์ดได้ฮะ ตีก็ยังมีเอฟเฟกต์ฮะ แล้วลงมาฮะ ควีนฮะ ของ เอส ที ศูนย์ สี่ ครับผม ลบหนึ่งด้งครับ blocker ฮะ โจทย์สองที่หนึ่งครับผม เรียกได้ว่าเติมมือรัวๆฮะ turn ที่แล้วลง เลจู turn นี้ควีนต่อฮะ และแอบไม่ต้อง กังวลเรื่องด้งเท่าไหร่ฮะ แล้วทิ้งเป็นมิดออซันเดย์ไปเลยฮะ เพราะว่ามีแรมด้งอยู่ครับผม แต่ว่า เหมือนตะกี้พยายามจะเจอจูเออขออภัยฮะ จั่วหาใบลบ power สามพันฮะ ติดขันหนึ่งขออภัยฮะ แล้วเหมือนจะไม่เจอนะผม ที่ดูคร่าวๆตะกี้ แล้ว lead คอห้าพันฮะ ขอหนึ่งพันเท่านั้นเองฮะ ได้ Carrot เคาน์เตอร์สองพันมาฮะ active หนึ่งด้งครับผม ทำอะไรต่อดีฮะ โอ้ถ้าปล่อย Carrot ไว้จะสามารถแช่ได้เพิ่มอีก turn นึงฮะเพราะมีเอฟเฟกต์ เมื่อโจมตีอีกนะฮะ แบบนี้ไม่ค่อยดีฮะ และผ่าน turn ฮะเปิดไว้หนึ่งด้งครับผม กลับเข้า turn ทางฝั่งของพี่กุ้ยช่ายฮะ ตอนนี้มีเก้าด้งแล้วผม แล้ว จาก effect leader ฮะจับแช่ครับผมแต่ตะกี้ชี้ Carrot character น่าจะอารมณ์แบบว่าอ๋อมี character แล้วเลยกด leader ได้ฮะเพราะว่า leader ต้องขอมี character ของเผ่ามิงอยู่ก่อนนะครับผม เอานะฮะจับควีนนอนได้ครับผม ยังไงต่อดีฮะ ต้องมาดูกันฮะว่าบนมือพี่กุ้ยช่ายมีอะไรมาจับแช่ได้เพิ่มเติมหรือเปล่าครับผม และ Carrot หวดรอฮะ leader ครับผมแล้วจับทางฝั่งควีนแช่ไปฮะ ห้ามลุกครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัวที่บนบอร์ดตอนนี้ Impact สุดแล้วฮะสำหรับควีน เป็นทั้ง blocker ฮะแถมมี stat อยู่ที่ หกพัน กันเลยทีเดียว แล้ว หวดมาอย่างนี้ฮะ ขอ สองพัน นะครับผม อ่าขออภัยฮะ เจ็ดพัน ไปที่ leader ขออภัยฮะ take ไปนะผมขอ สามพัน ฮะ เอ้าแล้วลงมาเป็นอินุอาราชิฮะโอ้โหเรียกได้ว่า แช่วับแช่วับแช่เวลเลยทีเดียวฮะอินุอาราชิฮะถ้า lead เป็นมิงนะผม เลือกอ่า character สองใบนะครับผมที่ของอีกฝ่ายนะที่เป็นค่า cost ห้าหรือต่ำกว่าฮะ จะไม่ได้ active ใน refresh phase หน้าฮะ Carrot หวดไป เก้าพัน ครับผม โอ้โห แล้ว กด effect stage ฮะเอา Carrot character กลับขึ้นมา active ฮะ โอ้แล้วตัวตีทางฝั่งไอซ่าฮะไม่ลุกสักตัวเลยฮะ โอ้โห แล้วลงควีนมาอีกฮะไอซ่าฮะ ฟาร์มต่อครับผม ลงไม่ได้แล้วไงฮะ จั่วสองที่หนึ่งฮะมิดทิ้งมิดออนซันเดย์ไปฮะ ต้องมาดูกันฮะว่าได้ใบลด power หรือยังครับผม เหมือนจะได้แล้วนะเหมือนจะมีกอร์ดอนฮะตะกี้นี้ฮะ ดีครับผมชอบคนแซบการ์ดฮะเราดูการ์ดทุกใบบนมือดีนะฮะ และติดหนึ่งต้องให้ทาฟาก้ารอหัวออก หกพันครับผมได้เคาน์เตอร์ สองพัน มาเป็นเวโปะครับผม และลงกอร์ดอนลงมาฮะทับโอทามะไปฮะ เก็บกลับใต้กองฮะ ลด power Carrot นะครับผมลบสามต้องจากเอฟเฟกต์ทาฟาก้ารอฮะ แล้วลงเป็นใครดีครับผม แล้วโอ้โหคิดนะครับผมคิดแอนคิลเลอร์ฮะลงมาขวดเลยครับผม โอ้โหรัชฮะลงมานอนกันเลยทีเดียวฮะทางฝั่งพี่กุช่าย take ไปฮะ แล้วเหลือสองฮะ แล้วคราวนี้สิบด้งแล้วครับผม แล้วกดเอฟเฟกต์ของ leader ฮะจับควีนนอนฮะ เอาละฮะตะกี้เห็นเหมือนจะมีดอฟฟี่สิบอยู่ นะครับผมสามารถแชร์ได้อีกสองตัวฮะเอ้าแต่ติดสามดงให้อินุอาราชิขวดออกครับผม แปลว่าไม่ได้เล่นท่าดอฟฟี่ฮะขวดออก แปดพัน ครับผม โหเคาะ leader ตรงๆนะฮะ โอ้ท่าไหนฮะเนี่ยไอซ่า take ไปฮะ life เหลือหนึ่งครับผม ลายสามฮะอิติคอลลูน่าครับผม มาครับผมอีเวนต์ใหม่ฮะ โอ้โห นะผม แล้วติดห้าดงให้ leader ฮะเคาะไปอีกหนึ่งหมื่นฮะ โอ้โห ด้วยเอฟเฟกต์ของอิติคอลลูน่านะครับผม character ที่มี cost เจ็ดหรือต่ำกว่าจะไม่ active ใน refresh phase ฮะ เรียกได้ว่า นอนกันทั้งสนามเลยฮะง่วงไม่ตื่นเลยฮะตอนนี้สนามไอซ่าฮะ แล้วเคาะมาอีกหนึ่งหมื่นฮะขอเคาน์เตอร์หกพันครับผม โอ้แบบนี้ไม่ดีฮะ งานเข้าครับไอซ่าฮะ ถ้าหากว่า take shot นี้ฮะแล้วบนมือไม่มี blocker ลงมา เธอหน้าลำบากนะครับผมหรือต่อให้มี blocker เนี่ย ก็อาจจะโดน Carrot จับนอนได้สบายๆฮะเพราะว่า น่าจะหา blocker ที่มี cost เกินเนี่ย ยากอยู่นะครับผมทางฝั่งไอซ่าฮะ Carrot จับนอนได้ถึง cost ห้ากันเลยทีเดียวฮะ แล้ว deck ทาฟาก้ารอเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ประมาณ cost สี่ cost ห้านะครับผม เยอะสุดก็ห้านะเท่าที่เห็นนะคุยนะฮะ โอ้โห โอ้แล้วแบบนี้ไปต่อลำบากเลยฮะไอซ่าฮะ คิดหนักครับผมนี่ก็ต้องให้ player take time นิดนึงนะผมเพราะว่า เป็นค่อนข้างมีผลต่อเงินรางวัลฮะ แล้วกดเอฟเฟกของ stage ฮะทำการ active อินุราชิขึ้นมาครับผมแล้วผ่าน turn ฮะ เข้า turn ทางฝั่งไอซ่าฮะตะกี้ take ไป life เหลือศูนย์แล้วฮะ โอ้แบบนี้ เหนื่อยจัดเลยครับไอซ่าฮะ ยังไงดีครับผม แล้วดงก็ไม่ได้เยอะด้วยนะฮะ เหมือนเกมนี้จะไม่เล่นแบ็กมาเรียนะสำหรับไอซ่าฮะ ถ้าได้เล่นแบ็กมาเรียนี่น่าจะไปจ่ออยู่ที่เก้าถึงสิบด้งอย่างแน่นอนนะครับผม แต่ว่าจังหวะนี้นี่เรียกได้ว่า เล่นยากแล้วฮะ เจออิลิคอลลูน่าเข้าไปฮะโหสะเทือนกันเลยทีเดียวฮะ เอายังไงดีฮะไอซ่าฮะ ว่าช็อตนี้คิดหนักนะฮะ เจอพี่กุชายใช้ ถูแก้มครับผม ไฟฟ้าแสนโวลต์ฮะ หืม ช็อตนี้นานเลยฮะตอนนี้ ตีได้มีแค่ leader ฮะ แล้ว ถ้าจะเอาจบ turn นี้ต้องสามฮิตฮะซึ่งเป็นไป ได้ยากมากครับผม ต้องมีตัวรัดสองตัวฮะบวกกับว่าพี่กุยช่ายต้องต้องขาดไม่ได้นะผม แต่เป็นไปได้ยากมากฮะที่จะเกิดอย่างนั้นฮะ พยายามคิดหาเวรอดอยู่ฮะไอซ่าฮะ โอ้โห ลำบากจัดจัดฮะช็อตนี้ฮะ ยังคิดหนักไม่พักฮะ พยายามคำนวณหาเวอยู่ฮะ บนมือเหมือนจะมีคิดแอนด์คิลเลอร์นะครับผม แล้วก็ เหมือนตะกี้ถือท่านกิจอยู่นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาลงมาบล็อกได้ไหมฮะและติดหนึ่งโด้งให้กับทาฟาก้ารอหวดออก หกพัน ฮะขอเคาน์เตอร์ สองพัน นะผม เอาละฮะ หรือว่าบางทีจะ เน้นเล่น rush ไปเลยหรือเปล่าฮะ เอาแล้วถึงตาพี่กุ้ยช่ายคิดฮะ ว่าจะกาดดีไหมฮะแต่ว่าเหมือนบนมือพี่กุ้ยช่ายตะกี้นี้ถ้ามองไม่ผิดเนี่ยจะมีเบโปะเคาน์เตอร์ สองพัน อยู่นะฮะ แล้วจริงด้วยครับผมแล้วกาดไปเลยฮะ โอ้โห อ๋อตอนแรกไอซ่าน่าจะเอาคิดคิลเลอร์หวดออกสองครั้งฮะ ไล่สดแล้วก็กระโดดลงไปหวดฮะ แต่คราวนี้พอตัวของทัฟฟาก้ารอฮะ หวดไม่เข้าแบบนี้ เป็นประเด็นทางสังคมกันเลยทีเดียวฮะ ว่าจะเอายังไงกันต่อ ส่วนทางฝั่งฟิกุชาเนี่ยก็ไม่เสี่ยงนะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าล่อทางฝั่งของไอซ่าเนี่ยตีเข้ามา อ่าอีก เจ็ดพัน สองรอบเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าในไลฟ์เนี่ยไม่มีเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน ก็เสี่ยงที่จะโดนปิดเองนะครับผมเพราะไม่แน่ใจครับบนมือมีเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน หรือเปล่าฮะและไล่สี่มาฮะคิดแอนด์คิลเลอร์ครับผม ปวดออก เจ็ดพัน ฮะทางฝั่งพี่กุช่าย take ไปฮะ แล้วจะลบด้งหวดมาเลยหรือเปล่าฮะ แต่แบบนี้ บอกเลยว่ารอดยากครับ turn หน้าฮะ แล้วผ่าน turn เลยฮะผมเข้า turn ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายฮะ มาดูกันฮะ ไอ้ซ่ามือก็พอสมควรนะครับผมแต่ว่า จะถ้าโดน all in มา หมื่นหกก็ไม่น่าโอ้โหแล้วลิติคอลดูหน้าอีกหนึ่งรอบฮะกันนะเผื่อไม่เผื่อเผื่อว่ารอดนะผม โอ้โห แล้วหนึ่งหมื่นสี่พันนะ โอ้โหขอหมื่นหนึ่งฮะแล้วได้มาตอนนี้โอ้ไม่ถึงนะผมจบเกมกันไปฮะเรียบร้อยฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของพี่กุ้ยช่ายนะผม Carrot นั่นเองฮะ โอ้โห จบเกมกันไป นะครับผม